Hey girl, my Arab girl. Hey girl, oh won't you be my Arab girl? My Arab girl.
ผู้ใหญ่บ้านก็ไปเล่าเบิดละบอกเบิดละ ให้มีส่วนร่วมนะแม่เลือกมาเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านทำหน้าที่กับผู้ช่วยกับผู้นั้นแน่ก็ไปบอกไปกล่าวหอดเงี้ยหอดซ่านมีรายลักษณ์อักษร ไปจับหัวเขาจับเท้าจับแขนบอกเอา ในบ้านบ้านในสวนเท่านี้ละเราสิพาลูกที่ลูกหาเพิ่นมาอยู่แต่ว่า เอาหลังจากนี้ก็รับประทานอาหารของพ่อของแม่เฮา ครับพอหลังจากนี้ไปกับ คงสิหยุดการบอกการจาไว้จะวางจะข้าวพุ่นละหาลูกหาหลานมาหลายๆพุ่นละจังหามีโอกาสก็จังสิบอกกับพี่กับน้องกับลูกกับหลานเฮาอีกเทื่อนึงครับหลังจากนี้ไปก็ขอจบการบอกการจากับพี่กับน้องเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ครับขอกราบสวัสดีครับ
เอาเขามานี่เขามา ได้แก่แถว
นี่ก็เป็น
แม่นบ่บ่มันตัวกันบ่ บ่มันตัวกันบ่ ยังจะกลับมาทางนี้เหรอยายนี่ โอ้ย
หมดมือละมาจะใส่หลายเด้
จังไหนมันจะไต่ท่านเฮากันวะ เลยเป็นไต่ท่านเฮา หัวมันขนาด
มันหลายตัวนะไงมันก็เลยอันนี้
ไต่ท่านมัน
ไปทางไหนล่ะบัด หมดกันยัง
คน
โอ้ยจักละ ไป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 หมด คือว่าอย่างหมดทุกอย่าง
รับอาหารจ้ารับอาหาร หืม <laughs>
หมด
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปพอ
มัน
ฝนมันตกเลยมันมา มันสิตกอีกแล้ววะนี่
คนที่มาอีกหลายไง
เจ้าก็ย่างย่างย่าง ย่างเลยย่างเลย เอาไงอีกครั้งนึง
มาเดี๋ยวมาเจอคนสวย มื้อนี้เด้ เข้าเข้าว่ามื้อนี้ เออ มีมีจะเรียนจะแม่นบ่แม่นแต่ว่าเขาว่านี่ หือ อืมมื้อนี้แหละแต่ว่าเขาว่ามื้ออื่นแต่ว่าคนโทรมาบอกว่ามื้อนี้
มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานวันพระวันศีลเขาแล้วก็มาวัดมาว่าถอนตัว
อืมเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ผู้เฒ่าบ้านโคกเมืองมาวัดเขาไปบาตร
จ้า
มื้อนี้วันพระใกล้สิออกพรรษาแล้ว
เออไว้เนาะ ไว้แล้วยังอีก
อีกสี่หกเจ็ดมื้อ
ไว้กับแม่น ออกพรรษาแล้ว
อืม บรรยากาศเบิ่งเขาไปบัดมื้อเช้าวันพระเช้านี้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่กำลังพากันมา ขึ้นวัดจำศีล มื้อนี้บ่ได้เอาหลานมาบ่
บ่มันนอนท่อนลูกนะเลยบ่ปลูกมัน เขาเมือง บุรีรัมย์นะ
โอ้